It's fun to kill people. We should try it sometime.
ถ้าคุณเคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง นี่คือหนังที่เขาอาจเขียนถึงคุณ เสียงของอดีตที่ไม่เคยเงียบไป มันอาจจะไม่ใช่เสียงตะโกน แต่มันคือเสียงของตัวอักษร คำจากคนที่เราเคยรัก และอาจเคยทำร้ายโดยไม่ได้ตั้งใจ NocturnalAnimals ไม่ใช่แค่หนัง แต่มันคือจดหมายลับ ที่เต็มไปด้วยความรักที่ยังฝังอยู่ ความแค้นที่ไม่เคยลืม และการบอกเล่าเรื่องราวแบบไร้เสียง แต่เจ็บลึกทุกบรรทัด
You're crazy. You're making a big mistake.
He'll never find out.
Part หนึ่ง โลกจริงของซูซาน ซูซาน โมโร รับบทโดยแอมมี่ อดัมส์ คือศิลปินสาวที่ประสบความสำเร็จภายนอก แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เธอแต่งงานใหม่กับฮัตตัน เจ้าของธุรกิจใหญ่ แต่งานแต่งนี้ไร้ซึ่งความรัก มีแต่ภาพลวงตาและความเย็นชา วันหนึ่งซูซานได้รับพัสดุปริศนา คือต้นฉบับนิยาย จากเอ็ดเวิร์ด เชฟฟิลด์ อดีตสามีที่เธอเคยทิ้งไป ชื่อหนังสือว่า NocturnalAnimals คำอุทิศหน้าแรกสำหรับซูซาน ประโยคนั้นทำให้เธอสะดุ้ง
What are we gonna do?
It's a question of how serious you are about seeing justice done.
Part สอง เริ่มต้นเรื่องในนิยาย เมื่อเธอเริ่มอ่าน โลกของนิยายก็กลืนกินเข้ามาในโลกของความจริง เธอเข้าสู่เรื่องของโทนี่ รับบทโดยเจค กิลเลนฮอล หัวหน้าครอบครัวที่กำลังเดินทางบนถนนเปลี่ยวกับภรรยาและลูกสาวกลางดึก รถของโทนี่ถูกกลุ่มวัยรุ่นอันธพาลดักหน้า เหตุการณ์ชวนอึดอัดและบีบหัวใจ จบลงด้วยโศกนาฏกรรม ลูกสาวและภรรยาถูกลักพาตัวไป การอ่านนิยายนี้ทำให้ซูซานหวนนึกถึงอดีตของเธอกับเอ็ดเวิร์ด
And then recently he sent me this book that he's written. It's violent and it's sad, and he dedicated it to me.
Part สาม อดีตกับเอ็ดเวิร์ด ย้อนกลับสู่ความทรงจำ เอ็ดเวิร์ดเป็นนักเขียนหนุ่มที่อ่อนวัยและเปราะบาง ขณะที่ซูซานตอนวัยสาวเป็นคนที่โหยหาความมั่นคง ความสำเร็จและความเป็นจริง แม่ของซูซานเคยเตือนว่าเอ็ดเวิร์ดอ่อนแอเกินไปสำหรับเธอ สุดท้ายซูซานเลือกทิ้งเอ็ดเวิร์ดและทำร้ายเขาอย่างร้ายแรงที่สุดด้วยการทำแท้งลูกของเขาและแต่งงานกับผู้ชายที่แม่เธอเลือกให้
I never sleep.
Part สี่ กลับสู่โลกในนิยาย โทนี่ในนิยายร่วมมือกับนักสืบบ๊อบบี้ แอนเดส แสดงโดยไมเคิล แชนนอน เพื่อตามหาคนร้าย พวกเขาเจอผู้ต้องสงสัย ชื่อว่าเรย์ แสดงโดย อารอน เทเลอร์ จอห์นสัน เป็น